สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับ วันนี้นะครับไทยนิวออนไลน์พาไปดูนะครับเหตุการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเนี่ยถูกนะครับรถปริศนานะครับขับตามครับเป็นระยะทางกว่า 12 กิโลเมตรนะครับกว่า 20 นาทีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการเตือนภัยนะครับสำหรับผู้หญิงที่ขับรถโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยนะครับควรจะดูไว้เลยครับ เรื่องการใช้สติเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเนี่ยครับเคสผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่โดนนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับที่ขับตามเนี่ยหรือว่าแค่แพ้เสียงแตรคลิปยาวหน่อยครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่อุทาหรณ์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับนี่ครับครั้งแรกในชีวิตกับการถูกขับรถตามนะครับ12 กิโลเมตรกับ 20 นาทีครับที่สุดของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆครับเนี่ยเรียกได้ว่าย้อนไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในระหว่างที่เจ้าของรถเนี่ยนะครับกำลังขับรถกลับบ้านครับ ขณะกำลังขับผ่านแยกก็มีรถเนี่ยมาปาดหน้านะครับโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวครับตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะเข้าเลนเลยไหมเลยกดแตรไปหนึ่งทีครับและปรากฏว่ารถคันนั้นก็หยุดลงกระทันหันครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าหัวร้อนที่ไปบีบแตรหรือว่าเป็นมิจฉาชีพที่ตั้งใจมาหาเรื่องผู้หญิงขับรถคนเดียวกันแน่นะครับเพราะว่าตอนกลับรถเนี่ยที่แยกเนี่ยรถคันนี้เนี่ยฝ่าสัญญาณไฟเลี้ยวตามมาครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนที่ขับรถเนี่ยก็คิดในแง่ดีครับทำใจแบบสบายๆนะครับ ก็เพราะว่าขับรถตอนกลางคืนไม่อยากมีเรื่องกับใครเท่าไหร่นี่นะครับเลยเบี่ยงหนีหลบไปอีกเลนครับรถคันนี้เนี่ยก็เหมือนว่าขับตามเธออยู่ครับตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าอาจจะแค่ทางเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าติดไฟแดงก็ก้มมอง GPS แต่สังเกตเห็นครับว่าจากหางตาว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยมาจอดเทียบข้างครับแม้ว่าถนนข้างหน้าเนี่ยจะโล่งนะครับและอีกทั้งเนี่ยยังพยายามนะครับเปิดไฟสูงครับนะครับพยายามเปิดไฟสูงไม่รู้ว่าจะพยายามส่องว่ามาคนเดียวจริงจริงๆไหมก็ขับไปเรื่อยๆครับแต่แน่นอนครับว่าความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกแปลกๆแถมได้ยินเสียงแตรดังมากครับไม่รู้ว่ามาจากคันนี้หรือเปล่า พอย้อนมาดูกล้องก็ต้องบอกว่าชัดเจนเลยครับเหมือนพยายามขับตามจนขึ้นสะพานพระราม 8เนี่ยครับมีช่วงผ่อนก็เลยเบาให้รถคันที่ขับตามเนี่ยแซงไป แต่รถคันนี้ก็เบาตามครับตอนนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าน่าจะโดนเล่นงานแน่ๆครับถ้าไปไกลกว่านี้เนี่ยไม่น่ารอดนะครับเลยคิดว่าไม่น่าจะชะล่าใจได้นะครับเธอเล่าต่อครับว่าพยายามหาทางลงครับแต่รถคันนี้เนี่ยขับเลนซ้ายตลอดครับก็เลยลงไม่ได้ ขับไปเรื่อยๆครับขับเข้าสะพานบรมราชชนนีนะครับก็มันก็พยายามขับตีคู่มาครับเธอเล่านะครับตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะโดนเล่นแล้วแหละ191ก็ช่วยอะไรไม่ได้หาทางลงต้องหาทางลงนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนเล่นงานบนสะพานแน่ นึกได้ครับว่าตนเองเนี่ยเคยขับรถผ่านสน.ตลิ่งชันครับอยู่ข้างล่างนี่แหละ คิดได้ก็เข้าซ้ายครับแต่ว่ารถคันที่ขับตามเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเลยครับ มันก็ชะลอครับจนเกือบจอดบังทางไม่ให้ลงเนี่ยครับ ตอนนั้นเนี่ยหญิงสาวนี้ก็คิดว่ายังไงก็ต้องลงไปสน.ให้ได้ลงไปแน่ๆไม่งั้นเนี่ยไม่รอดแง่ๆเลยเนี่ยนะครับเธอคิดเลยอาศัยจังหวะครับการชะลอเนี่ยเปิด Google Map พบว่าสน.เนี่ยห่างไปกิโลกว่าๆระหว่างนั้นก็ใช้หางตาเนี่ยมองกระจกข้างไปด้วยครับพอจังหวะรถว่างเร่งเครื่องสุดชีวิตเลยครับรีบออกขวาแล้วแซงลงจากสะพานได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่ายังไงเนี่ยก็จะไม่ปล่อยให้รถที่ตามเนี่ยมาแซงได้แล้วแหละเหลือ500เมตรสุดท้ายครับเห็นสน.อยู่ลิบๆแล้วพอเหลือ200เมตรก็ชะลอครับให้รถเนี่ยมันแซงไปได้แต่เป็นทางเบี่ยงพอดีครับเลยรีบเข้าซ้ายเลี้ยวเข้าสน.ทันทีนะครับ เลี้ยวตรงทางออกด้วยซ้ำนะครับรถคันนั้นที่ขับตามเนี่ยเปิดกระจกรถมาดูเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าคันเราเนี่ยไปเฉี่ยวรถเขาหรือเปล่าวะนี่นะครับแต่มันก็ไม่ได้เลี้ยวเข้ามาตามในสน.นะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่นะครับถอยรถไปจอดให้ถูกที่แล้วขึ้นไปแจ้งความกับตำรวจเลยครับตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ครับหญิงสาวคนนี้เธอเล่านะครับส่วนงานนี้นะครับได้บทเรียนแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่างเลยครับเนี่ยได้ข้อคิดด้วยครับประเด็นแรกเลยคือต้องรู้จักระวังครับสังเกตรถที่ขับแปลกๆ ขับตามเราเนี่ยให้มากกว่านี้ถ้าสงสัยนะครับตั้งแต่ในเมืองเนี่ยคงหาทางรอดได้เยอะกว่านี้หมายความว่าต้องมีไหวพริบปฏิภาณสังเกตนะครับว่ารถคันไหนขับตามเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับข้อที่2ครับงานนี้เนี่ยการรู้จักสน.ระหว่างขับรถเนี่ยถือว่าช่วยให้รอดได้จริงๆต่อไปนี้จะขับรถผ่านที่ไหนต้องศึกษาเส้นทางบวกสน.ที่จะผ่านไว้นะครับ ประเด็นต่อมาครับนะครับสน.เนี่ยไม่มีตัวอ่าน micro SD card หญิงสาวคนนี้บอกว่าการ์ดในกล้องหน้ารถเนี่ยต้องหาซื้อตัวอ่านที่เสียบกับมือถือมาแล้วนะครับปรากฏว่าฝึกหาไฟล์จากกล้องให้คล่องๆครับพอจะใช้จริงๆเนี่ยไม่รู้เลยเปิดยังไงไฟล์ก็ยากงมอยู่2วันครับเธอบอกตัวการ์ดก็อ่านไม่ได้จนต้องไปใส่ในมือถือไฟล์ก็มาไม่ครบเลยลองเสียบอ่านกับมือถือแล้วก็คอม เจอครบทุกอันครับแม้บางอันเนี่ยมันไปอยู่ในไฟล์ที่ล็อกไว้นะครับหมายความว่ากล้องหน้ารถเนี่ยสำคัญนะครับที่จะบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างไว้เวลาเกิดเหตุนะครับบนท้องถนนปัจจุบันนี้เนี่ยมีคลิปนำมาเผยแพร่กันเนี่ยก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะ save ตัวเราเองแล้วก็ save คนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ อยากให้ลองไปชมคลิปบางช่วงบางตอนครับที่เรียกได้ว่าเป็นนาทีระทึกของผู้หญิงคนนี้ครับ นี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นนาทีระทึกจริงๆนะครับแต่เธอก็รอดมาได้จุดประสงค์ของรถคันที่ขับตามก็ยังไม่ทราบนะครับว่าต้องการอะไรหรือว่าประสงค์ร้ายหรือเปล่าแต่จริงๆถ้าขับตามมาขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า น่ากลัวครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับสติเป็นสิ่งสำคัญมากครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ